เป็นสุขลูก หนูนอนอย่างนี้หนูมีนัยยะสิเนี่ย นอนเอาตัวจิ้มเข้าไปฝั่งห้องข้างๆ หนูกะว่านอนบิดขี้เกียจสักหน่อย หมุนสักนิดนึง ก็จะโผล่ไปอยู่บ้านของของขวัญเขาใช่ไหมของขวัญมันนอนของมันอยู่นู่นบ้านมัน นี่ดูทำนี่ ข้าม ข้ามฝั่งมาห้องของขวัญแล้วสันหลังโผล่มาแล้ว เดี๋ยวบิดขี้เกียจนิดเดียวก็มาลืมตาอีกทีนึงก็มาอยู่บ้านของของขวัญแล้วนี่ ใช่ไหมลูกเป็นสุขหนูคิดอย่างนั้นไหมเนี่ย นอนแบบมีนัยยะนะเราเนี่ยฮะกะว่าบิดขี้เกียจสักหน่อยนึงนอนดิ้นสักหน่อยนึง อุ้ยลุยปุ๊ดข้ามไปอยู่ฝั่งห้องของขวัญมัน <laughs> จะได้มีเพื่อนเล่นของขวัญมาดูบ้านตัวเองสินะนี่มีใครโผล่มาแล้วเนี่ยโผล่หลังมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ดันหัวมันปุ๊ดออกไป <laughs> ก็จะเป็นการอุ้ยเผลอโชคดีแกดูลูกแกสิเนี่ยมันเนี่ยดูหลังมันเนี่ยข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนี่ย หัวอยู่ฝั่งนี้หัวอยู่ห้องตัวเอง หลังมาอยู่ฝั่งของห้องของของขวัญเขาไอ้เด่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 นอนแบบมีนัยยะนะเราเนี่ยนะหืมเป็นสุขไอ้เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วหัวไปแล้ว <laughs> สองเอ้ยนั่นเจ้าของห้องของขวัญนอนไม่รู้เรื่องรู้ไอ้ไอ้ดินดินดินไอ้ไอ้ดินดินดินไอ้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 ลุยปุ๊ดไปสบอลุยปุ๊ดไปสบอไม่ต้องลุยไปนะลูกนะแม่ขี้เกียจไปตามกลับมาจะต้องอุ้มวัวข้ามกลับมาอีกอ่ะเนี่ยหืมส่งเข้ามาอีกหน่อย